กัดหัวเลยไม่ได้ไม่ได้ นี่
แค่มุนค่ะมีอะไรให้เด็กจิ๋วกับแพรกินไหมคะหิวแล้วอะค่ะ
วันนี้เหรอโอ้วันนี้แม่เตรียมของให้เด็กๆเยอะแยะเลยแต่ว่า
อีกแล้ว
เล่นกันสนุกสนุกเราก็ทายน้ำหนักไงสมมติมีแม่มีของกินมาให้ก็ให้ทายถ้าใครทายน้ำหนักของอันนั้นได้ใกล้เคียงที่สุดก็จะได้กินของชิ้นนั้นไปเลย
ค่ะ
ขอบอก
มาเลยค่ะ
ขอบอกว่ามีแต่ของอร่อยๆทั้งนั้นเลย
เด็กจิ๋วไม่ยอมแพ้แล้วค่ะของทั้งนั้นต้องเป็นของเด็กจิ๋วทั้งหม
เย้
ด
เมนูแรกของเราวันนี้ก็คือ
แทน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 พายเฟ
นี่เลย อันนี้นะคะเป็นขนมพายที่อร่อยมากมีไส้หลากหลายอันนี้ไส้
กว่ายี่สิบแบบ
ใช่ไส้เยอะมากแล้วไส้อร่อยมากแป้งพายกรอบหอมนุ่มนะ
ว้าวอยากกินแล้วค่ะ
ไส้อร่อยมากยืนยันการันตีโดยป๊าป๊าเองใช่ไหมและน้องพิมพ์อ่ะ
หอม ใช่ค่ะ
<laughs> ทำอย่างนี้เลย
ตั้งจุบก่อนใครทายก่อนเออใครทายก่อน
อ่ะ แล้วถ้าเกิดเขาทายเท่ากันน่ะ
ตั้งจุบ ห้ามเท่ากัน
ไม่ได้ห้ามเท่ากันอย่างน้อยต้องต่างกันหนึ่งกรัม
เออตั้งยิง
ชุบชุบชุบ
แพ้ทายก่อนค่ะอ่ะแพ้เท่าไหร่แพ้เท่าไหร่
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบนี่คือสองชิ้นรวมกันนะพิมพ์
โอ้ไทยว่าห้าสิบสาม
ห้าสิบสามสองชิ้นรวมกันนะชะแด ชิ้นแรกก็ปาเข้าไปห้าสิบแล้ว
กี่ท้ายอะไรนะ
ห้าสิบเท่าไหร่นะ
หุยแพ้เท่าไหร่นะ
ร้อยสามสิบ ร้อยแปด
เพราะฉะนั้น
แพ้เป็นฝ่ายชนะ
เชิญเลย
อร่อยไหมบอกด้วยนะ
อืม
หอมไหม
กรอบมาก
เอออดอดดูหน้าคนอดดูหน้าคนอด
เกมต่อไปเด็กจิ๋วไม่ยอมแพ้ อร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะหนึ่งเต็มสิบให้เท่าไหร่คะสิบเลย
โอ้โห แต่พายร้านนี้อร่อยจริงแท้ อุ๋งอุ๋งคือ
อื
มันจะเป็นขนมโมจิสอดไส้อ่ะหยุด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 
ม อันนี้ของโปรดเด็กจิ๋วเลยอ่ะ
กอดอกไว้ค่ะเป็นโมจิสอดไส้ช็อกโกแลตแล้วก็จะมีครีมด้วยเป็นชั้นๆนะแพรเคยกินไหมมันจะเป็นชั้นๆข้างในเป็นช็อกโกแลตแล้วก็มีครีมแล้วแป้งที่หุ้มเนี่ยจะเป็นแป้งบางๆเหมือนแป้งขนมโมจินุ
อร่อยมาก เด็กจิ๋ว่จะกินเด็กจิ๋วจะต้องทายให้ถูก
มๆเนี่ย คิดในในใจคิดไว้ในใจ
โอเคค่ะ
อ่ะคิดไว้ในใจนะอ่ะแพ้
อืม
อ่ะอ่ะแพ้ไม่ให้ซิมถ่ายก่อน
หกสิบเอ็ดค่ะ
หกสิบเอ็ด
หกสิบห้า
หกสิบห้าถ่ายใกล้กันมากป๋าล่ะ
หกสิบหก
โอ้โหอะไรนะ แสดง เจ็ดสิบสี่
ใครชนะ
จริงๆแล้วถ้าป๋าเล่นด้วยป๋าจะชนะเพราะป๋าได้หกสิบหก
เชิญเลยครับแพ้
แพ้ชนะ จะไปหยุดทำไมล่ะ กัดเลย กัดหัวเลย ไม่ได้ไม่ได้ นี่โอ้โหคำใหญ่มาก นี่ เป็นช็อกโกแลตแล้วมีครีมตรงกลาง นุ่มมากขอบอก เมนูที่สามนะคะ เราจะมาล้างปากกันหน่อย
อ่ะไม่ต้องกินน้ำเปล่าค่ะไม่ต้องกินน้ำเปล่า
ยาค่ะยาค่ะ
ดูเมนูที่สองเราก่อนค่ะ
น้ำชุบจุบรสองุ่น อุ๊ย
อ่ะปิดตาก่อนปิดตาปิดตาปิดตา
อุ๊ยปิดตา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  มันมีน้ำหนักอยู่ที่ขวด
ใช่เพราะ น้ำอารมณ์ปกติจะมีน้ำหนัก
เออปิดตาหลับตานะ อ่ะแพรก่อน แพรยื่นมือมา ห้ามดูนะ เอาทั้งหมดนี่นะคะ
จิ๋วสิบโลเลย
อ่ะ แพรทาย
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบกรัม พิมพ์
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยเขาบอกให้อันเยอะๆป๊า
ไม่ใช่เนี่ยสามร้อย
หนึ่งสองสาม สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกรัม ได้กินน้ำ
อ่ะแพรกินน้ำเปล่าต่อไป
อ่ะแพ้กินน้ำเมื่อกี้บอกแพ้ไม่ต้องกินน้ำเปล่า
<laughs> ไปกินไหมคะอันนี้
ไม่เคย หอมไหมอร่อยไหมอร่อยมาก
อร่อยมาก ดาดา
โอ้โห
ดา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 
เป็นไงคะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือเค้กเค้ก mermaid นะคะ ใช่ใต้มหาสมุทรเป็นสีฟ้า แล้วก็มีหางนางเงือกด้วย รอบนี้พิมพ์ไทยก่อน อ่ะพิมพ์แบมืออันเนี้ยแม่กลัวว่าพิมพ์จะไปโยกอย่างเงี้ย <laughs> ไม่โยกมันจะคว้ามัน เดี๋ยวถือดีๆนะ รู้ยัง รู้ยังคะ รู้แล้วค่ะอ่ะแพ้แบมือ แพ้แบมือมาจะทายจ้ะ
อย่าพูดอย่าพูดจะได้หรอ
ได้แล้วนะคะ มามามา
ปลาก็ได้แล้วค่ะ
พิมพ์ทายเลยค่ะ พิมพ์ หนักเท่าไหร่คะ
สามร้อยเจ็ดค่ะ
สามร้อยเจ็ดเยอะไปไหมอ่ะแพร
สองร้อย
สองร้อยป๊า
สามร้อย
เค้กก้อนนี
หนึ่งสอ้ง
หนัก
สาม
สองร้อยแปดสิบสามค่ะ พิมพ์ชนะ เพราะว่าหนูทายสองร้อยใช่ไหมอ่า น้องพิมพ์ชนะ
เชิญค่
นี่
เดี๋ยว
ะ
นี่นี่อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
เจะแม่ทำ
อยาก กินไหม
อุ้ยนี่ตรงหางก่อนเลยตรงหาง
หางนางเงื
ตรงหาง
อก
หางกินยังกินได้ไหมอ่ะ อ๋อ มันเป็นน้ำตาล ใช่ไหมใช่ไหมเป็น
มันเป็นไว้ช็อกโกแลตค่ะ
อ๋อ ไวท์ช็อกโกแลตเหรอ โอ้ น่าสงสารพอกินไปสองชิ้นแรกอ่ะ ตอนนี้สองเท่าแล้วนะ
อื
อุ้ย เค้กสีชมพูเหรอ
ม อยากกิน
อยากกินนะ น้องสาร อ่ะ ถึงข้อที่เป็นน้ำล้างปากอีกแล้วนะคะ นี่จะเป็นน้ำอีกแล้ว อ่ะ เมื่อกี้กินอาหารกันไปก็ต้องล้างปากนิดนึง คราวนี้ที่กระป๋องก็จะมีเลขอยู่หลับตา ให้แพรก่อน อ่ะ ได้แล้ว อ่ะ พิมพ์หลับตาปีพิมพ์ยังแพรยังหลับตาอยู่นะ เพราะว่าเดี๋ยวเพียเห็นเลขมัน
สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบ
อันนี้คือที่หนูคิดไว้ในใจอ่ะสองร้อยยี่สิบห้าค่ะ
อ่ะไม่ได้ สองร้อยยี่สิบห้า
สองร้อยห้าสิบเก้า
มาแล้วค่ะ
กระจายเลย
ปะตาค่ะ
น้ำนั้นคือ
น้ำมะเขือเทศ หนัก สองแปดแปด แพ้ชนะ แต่หนูต้องกินน้ำมะเขือเทศนะ
หนูชอบกิน
หนูชอบกิน
เอาไปเลยเอาไปเลย
มีหน้า แม่ก็งงว่าหนูแย่ทำไม เพราะว่าบ้านเนี่ยกินไม่เป็น ไม่ชอบน้ำมะเขือเทศ ลอยอ่ะเมนูต่อไปเป็น main dish หอมไหมได้กินยัง
ได้กินอะไร
นี่ค่ะ ไก่เกาหลี ชอบไหมแพรชอบไหม
อืม
ชอบไหมทำหน้าเมื่อกี้คือ
เด็กจิ๋วจะต้องกินให้ได้
คือแบบว่า ฉันจะต้องได้ฉันเดี๋ยว เอา อ่ะ หมดเลยนี่นะมีหกชิ้นอ่ะแพร
อืม
พิมพ์
ห้าร้อยสามสิบค่ะ
ห้าร้อยสามสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบค่ะ
สองร้อยเจ็ดหูต่างกันมากนะป๊า
หกร้อยเลขที่ออก
ได้เกรด
ได้ข่าวว่าแพรหิวข้าว สามร้อยสี่สิบสองป๋ากับลูกทายไปไกลมากเลยหนูเท่าไหร่หนูเท่าไหร่
ห้าร้อยสามสิบค่ะ
แพ้ชนะ
เย้
แพ้ชนะอ่ะแพ้เดี๋ยว
เดี๋ยวแค่มุนค่ะ
ฮะ
มันสามสี่สองอ๋อถูกแล้ว
ถูกแล้ว <laughs> ยังไม่เชื่อยังไม่เชื่อสายตาไก่เกาหลีร้อนร้อนโอ้แต่มันร้อนนะมันร้อนยังร้อนชาอยู่เลยโอ
หนูจะคิด
โอ้โห
แพ้
้ยอร่อยไหม อุ้ยเพิ่งทอดมาใหม่ๆเลยอ่ะนี่แก๊ปเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลยนะ
เป็นไงมันเป็น
สั่งปุ๊บ
หนูขอกินหนังกรอบมาก
ยังไง
หนังกรอบมากมีข้าวให้ด้วยเอาข้าวไหม ข้าวญี่ปุ่นเร็วๆ
แพ้แพ้ให้เขากินหน่อยนะ
เดี๋ยวข้าวเอาช้อนให้เอาช้อนให้เกรงใจ
แพ้อย่า
มันอร่อยแค่ไหนแพ้บอกมาเลย
อร่อยหนึ่งเต็มสิบยี่สิบเลยยี่สิบเลยเต็มสิบยี่สิบเลยค่ะ
ที่สุดในโลก อิ่มแล้วนะ
หนูอดกินนะ
เดี๋ยวจะมีของหวานตบท้ายเบาๆมาการอง
มาจากลู
มาการองเนี่ยเป็นของโปรดน้องพิมพ์แพรชอบกินไหมชอบมากอ่าพิมพ์จับ
ก ชอบมาก
มันเบามากอ่ะมันจะกัดได้ไหมเบามากอ่ะ
สิบสามค่ะ
สิบสาม
ยี่สิบ
ยี่สิบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด สิบเจ็ดแพ้
เย้
เพราะว่าแพ้ยี่สิบผลต่าง
เกี่ยวเท่าไหร่คะ
ผลต่างสามเขาทายสิบสามผลต่างสี่อร่อยไหม อ
ใช่อะไรอ่ะ
ืมไส้อะไรอ่ะ
ช็อกโกแลต
โอ้ของโปรดของโปรด
ก็เปิดกัน
แพ้กี่คะแนนแล้วเนี่ย
ห้าต่อสอง
ห้าต่อสอง ชิม
สุดท้ายคือ ผลไม้
องุ่นอันนี้นะคะคือองุ่นแดงกลิ่นลิ้นจี่นะคะอ่ามันจะรสชาติหวานหอมกรอบอ่ามันจะกรอบมากกินแล้วสดชื่นได้ไหมเอายังไงเอายังไง
ถ้าจะใครได้ก็คือได้ไปเลย
คิดไว้ในใจนะ เนี่ยแม่ว่าท่าทางของหนูมันมันวัดไม่ได้อะแพร
หนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยกรัมก็คือหนึ่งขีดนั่นเองหนึ่งร้อยกรัมนะ
เจ็ดสิบห้าค่ะ
เจ็ดสิบห้า
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
เฮ้ย
สอง สาม สองร้อยยี่สิบเก้าแน่แม่ก็ว่าพวงใหญ่เบ้อเร่อมันจะน้อยได้ยังไง
ฟ้าชนะ
เดี๋ยวนะ
แพ้ชนะอีกแล้วค่ะ
เย้
กินแล้วบอกด้วยหวานกรอบไหม
อืม
กรอบมากเลยฮะเย็นเมื่อออกมาตู้เย็นอ่ะงั้นวันนี้นะคะลากันไปก่อนกับเกมทายน้ำหนักอาหารนะคะแพรก็ชนะขาดลอยเลย
สำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายอย่าลืม
อ่ะ
subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
<laughs> อ่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยแพรกินเพลินเลย